เพื่อนๆครับวันนี้นะฮะผมจะพาเพื่อนๆมาออฟโรดกันสถานที่แห่งนี้มีชื่อว่าผาสโตกนะครับอยู่ในอำเภอจุนบ้านธาตุขิงแกงการเดินทางมาก็ไม่ยากนะครับถ้ามาจากอำเภอจุนเนี่ยระยะทางอยู่ที่ประมาณแปดกิโลนะครับข้างหน้าก็จะมีป้ายอยู่อย่างนี้เห็นเขาทำทางเรียบร้อยนะฮะวันนี้ก็เลยอยากพาเพื่อนๆขึ้นไปดูนะครับว่าจะเป็นยังไงหนาวนี้ที่ผาสโตกโอเค ดูว่าจะหนาวหรือเปล่า ไปกันครับ จากจูนมาตรงนี้แปดกิโลแล้วจากปากทางเนี่ยเข้าไปอีก หกจุดสาม กิโลตาม จี พี เอส นะครับ โอเคไปกันครับ รอบนี้ผมคิดว่ากล้องผมไม่น่าไม่น่าพังแล้วนะ กล้องไม่น่าร่วงนะถ้าร่วงก็ ถ้าร่วงก็จบตอนนี้ยังเป็นทาง ทางคอนกรีตอยู่นะครับแต่ว่าทางก็จะค่อนข้างที่จะขรุขระนิดนึง เฮ้ยข้างหน้านี่คือทางดินแล้วเนี่ย แล้ว รถเราจะไหวเหรอ เออรถเราจะไหวไหมเนี่ยข้างหน้าทางดินแล้วเนี่ย ผมว่าไหวนะ โอโอกลับไปต้องล้างรถหรือเปล่าเนี่ย โอโอ รุ่นน้องรุ่นน้อง คุ้นๆแต่จำชื่อไม่ได้ อันนี้คือป่ายางนะครับ ยางพาราเซตามอลแอบไม่ใช่ วิอันนี้คือของจริง อันนี้คือของจริงจริงๆแล้วอ่ะ เนี่ย แดงแจ๋เลยอ่ะ ผาสโตกหกกิโลโอเคมาทางนี้ถูกแล้ว วิแดงแจ๋เลยอ่ะ เออ คือคือก่อนหน้านี้รอบก่อนมาผมเอารถปิกอัพมาแล้วมันขึ้นได้แบบสบายมาก เพราะว่า โฟร์ wheel อะนะ แต่รอบนี้เนี่ยผมก็ค่อนข้างที่จะกังวลอยู่นิดนึงว่า จะจะถึงหรือเปล่า ถึงแหละ เออเราก็ต้องมีความมั่นใจประมาณนึงอยู่แล้วเราขับมอไซค์นะ แต่ว่าสิ่งที่เป็นห่วงเนี่ยคือยางล่ะยางมันเป็นยางทางเรียบนะครับ มันอาจจะไม่ได้แบบยึดเกาะในส่วนของดินแดงขนาดนี้เท่าไหร่ แต่ก็คิดว่าไม่น่ายากอะไรค่อยๆไปครับ เออ อาจจะต้องระวังเรื่องของความลื่นนะครับ เอ่อ เรื่องของการใช้เบรกการใช้ engine brake การใช้ความเร็วอะไรอย่างเงี้ยอย่าทำให้อย่าทำให้ล้อมันล็อก เพราะถ้าล้อมันล็อกแล้วมันจะไถลมันก็จะคุมรถยาก ครับ โอ้ โหอะไรโอ้โหแค่นี้เอง <laughs> ถนนก็ดีแล้วนะเนี่ยเพื่อนผมบอกว่ามันเป็นคนทำโอ้โหกล้องไปแล้ว โอ้โหโอ้โหกล้องไปแล้วเดี๋ยวนะ จอดก่อน <laughs> กล้องไปแล้ว เดี๋ยว ไม่ไหวไม่ไหว จอดจอด